ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ทานที่ทำไปแล้วจึงจะเป็นของเรา เรายังมีเวลาเหลืออีก1 สัปดาห์ ก่อนที่จะทอดกฐิน ลูกต้องมีความปลื้มปิติยินดีว่า สิ่งที่เราทำนี้ เราได้เดินตามรอยบัณฑิตนักปราชญ์ พระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน ที่กระทำสิ่งที่ยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการสร้างมหาทานบารมี เพราะบุญทอดกฐินนี้ ไม่ใช่บุญธรรมดา เราโชคดีที่ได้ทำในยุคที่มีพระธรรมกายบังเกิดขึ้น เป็นขณะสมัย เมื่อทำถูกทักขิไณยบุคคล บุญที่เกิดขึ้น จึงเป็นอสงไขยอัปมาณัง นับกันไม่ถ้วนทีเดียว ทันทีที่ทรัพย์ตัดขาดออกจากใจไปแล้ว สุดยอดแห่งคุณค่าของทรัพย์นั้น เราก็ได้ไปในทันใด เป็นดวงบุญที่สว่างไสว ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ไม่มีใครจะมาแย่งชิง จี้ปล้นไปได้ ไม่เสื่อมสลายด้วยอัคคีภัย โจรภัย ราชภัย หรือภัยใดๆ ส่วนกากของทรัพย์ หลวงพ่อรับเอาไว้ มาทำงานพระศาสนา เพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ ให้เขาได้มีสถานที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการประพฤติธรรม ต่อการแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว เหมือนไฟไหม้บ้าน โต๊ะ ตู้ เตียง ตั่ง วัตถุใดที่นำออกมาได้ เราก็นำไปใช้ต่อได้ อะไรที่นำออกมาไม่ได้ มันก็ถูกไฟไหม้ไป เราถูกความแก่ ความชรา และความตาย เป็นประดุจไฟที่เผาลนสังขารอยู่ตลอดเวลา จะแตกดับเมื่อไรก็ไม่รู้ ทรัพย์ที่ได้มาด้วยความรู้ความสามารถ และกำลังบุญของเรา จะนำติดไปในภพเบื้องหน้าได้ ไม่ใช่ฝากธนาคาร ไม่ใช่ขุดหลุมฝัง แต่ต้องนำออกไปให้ถูกหลักวิชา ด้วยการสร้างมหาทานบารมี ฝากฝังไว้ในพระรัตนตรัย จึงจะนำออกไปได้ด้วยความปลอดภัย ทรัพย์ที่นำไปได้ก็เป็นของเรา ที่จะติดไปในภพเบื้องหน้า จะเปลี่ยนจากทรัพย์หยาบไปเป็นทรัพย์ละเอียด จากทรัพย์น้อยให้เป็นมหาสมบัติ จะเปลี่ยนไปเป็นทิพยสมบัติ ในสุคติโลกสวรรค์ และได้มนุษยสมบัติเมื่อลงมาเกิด ในมนุษยโลก จะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ทำให้เรามีความพร้อมในการสร้างบารมีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ รวยสวยฉลาดมีพร้อมหมด ติดอยู่ในตัวของเรา ถ้าหากเรามีทรัพย์พร้อม เราก็พร้อมเราก็หมดปัญหา และแรงกดดัน ในการแสวงหาทรัพย์ เพราะการแสวงหาทรัพย์นั้น ไม่ใช่ง่าย มันจะต้องไปต่อสู้แข่งขันกัน ในสมรภูมิของการค้า ซึ่งมีทั้งเล่ห์กล เหลี่ยมคูต่างๆนานา อาจเจอคนภัยคนพาล เจอสารพัดสถานการณ์ เพราะฉะนั้น กว่าจะได้ทรัพย์มานั้นลำบาก และเจอแรงกดดันตลอดเวลา ยิ่งขยายงานก็ขยายเงินกู้ ขยายดอกเบี้ยขยายทีม ก็เท่ากับขยายปัญหาอีกนั่นแหละ ทั้งคน งานเงิน ล้วนมีปัญหา เจอคู่แข่ง เจอคู่แค้น สารพัดไปหมด ยังมีสถานการณ์ของโลก ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ เส้นทางการตลาดเราก็คุมไม่ได้ เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง อยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาของเรา เพราะฉะนั้น จะต้องมีทรัพย์ซึ่งได้มาด้วยบุญ เป็นสมบัติเฉพาะผู้มีบุญ ที่ไม่ต้องทำมาหากิน เหมือนผู้มีบุญในการก่อน ที่เขาได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมี เพื่อให้มีบารมีมากยิ่งขึ้น เมื่อเรามีทรัพย์แล้วจะทำทานก็สะดวก รักษาศีลก็ง่าย เจริญภาวนาก็สบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำมาหากิน พวกพ้องบริวารก็ซื่อสัตย์สุจริต เพราะเราได้พวกพ้องบริวาร มาจากการทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญ ชักชวนเข้ามาสร้างบุญนั่นเอง เราจะได้พวกพ้องบริวารที่ดี ที่ไม่นำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ แต่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้สร้างบารมี10 ทัศยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญ เรามีมโนปณิธาน ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของบรมโพธิสัตว์ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ที่จะไปถึงได้ จะไปก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ต้องมีบุญเยอะๆ บุญจะเยอะได้ก็ต้องทำเยอะ ทำบ่อย ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนลมหายใจ ที่หายใจเข้าหายใจออก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อสืบทอดอายุของเรา ให้ดำรงคงอยู่ต่อไปได้ การสร้างบารมีก็ต้องเป็นประดุจลมหายใจเหมือนกัน ที่จะดำรงมโนปณิธานของเรา ให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ต้องเข้าใจว่า เส้นทางในสังสารวัฏ ซึ่งเราจะต้องเกิดอีกยาวนาน ดังนั้น ชีวิตของเราควรจะปลอดภัย มีชัยชนะ มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่าง ขณะที่เราเกิดมาสร้างบารมี ก็ควรจะท่องเที่ยวอยู่ในสองโลก คือ ในเทวโลกกับในมนุษยโลกเท่านั้น อย่าไปท่องเที่ยวในอบายภูมิเลย นอกจากทุกข์ทรมานแล้ว ยังเสียเวลาอีกยาวนาน และเมื่อไรจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ไม่ทราบ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์โดยผุดมาจากอบายภูมิ ก็จะทำให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการที่จะลงไปในอบายอีกหลายรอบ มันอันตรายนะลูกนะ เพราะฉะนั้น การสร้างมหาทานบารมีของเรา ที่ทำอยู่นี้แหละ ถูกหลักวิชา ที่พระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อนเขาก็ทำกันมา เราไม่ได้เดินผิดแนวทางเลย ท่านก้าวเท้าซ้าย เราก็ก้าวซ้าย ท่านก้าวเท้าขวาเราก็ก้าวขวา ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ดังนั้น ท่านเป็นอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น การที่เรานำทรัพย์ที่หามาด้วยความยากลำบาก มาสร้างมหาทานบารมี จึงเป็นความคิดที่ถูกต้องสมบูรณ์ เป็นความคิดของบรมโพธิสัตว์ ดังนั้น ต้องทำใจให้ปลื้ม ให้เลื่อมใสในสิ่งที่เราได้กระทำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาเขาจะทำกัน ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ มนุษย์มักจะหวงแหนทรัพย์เอาไว้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตนและครอบครัว แต่บรมโพธิสัตว์ จะไม่คำนึงถึงเศรษฐกิจขึ้นหรือลง เหมือนลมหายใจเข้าออก หรืออาหารที่รับประทาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงก็ยังคงรับประทาน และยังคงหายใจ บรมโพธิสัตว์ ก็ยังคงสร้างบารมีกันต่อไป เราตัดสินใจกันถูกแล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นให้ปลื้มใจเอาไว้ให้ดี สิ่งที่เราทำแล้วคือของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ ก็ยังไม่ใช่ของเรา ตายไปแล้วก็ตกไปเป็นของคนอื่น ตายไปแล้วไม่มีสิทธิ์จะคิดว่า รู้อย่างนี้ทำเสียตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ก็ดี คิดได้ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว พอรู้จักกายหยาบแล้ว เสวยผลอย่างเดียว ในสิ่งที่ตัวกระทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญ หรือเรื่องบาป ชีวิตในปรโลกยาวนานมากกว่าชีวิตในเมืองมนุษย์หลายล้านเท่า ชีวิตมนุษย์ในยุคนี้แค่ไม่กี่สิบปี แต่ชีวิตในปรโลกนั้น เป็นล้านล้านเป็นหลายหลายล้านปี ถ้าสวรรค์ชั้นดุสิตก็567 576 ล้านปีเมืองมนุษย์ แต่ถ้าไปตกนรก ก็เป็นกัปทีเดียว ยาวนานมากมายกว่าชีวิตบนสวรรค์ชั้นดุสิตเสียอีก ตรงนี้มันอันตรายนะลูกนะ ไม่รู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ให้ปลื้มใจเถิดว่า สิ่งที่ตัดสินใจไปแล้ว นั้นถูกต้อง และเป็นของเราอย่างแน่นอน โอวาทหลวงพ่อธรรมชโย 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 กฐินครั้งแรกของคุณยาย
คิดถึงวันวาน ที่พันผ่านเราไป คิดถึงวันที่ยายเคยอยู่กับเรา คิดถึงรอยยิ้มของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล
อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐะรัตตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สา
ต้องสร้างบุญทุกวัน จนวันสุดท้าย จากโลกไปจะได้ไปอยู่กับยาย ความห่วงใยสานใจยายเป็นเชือกฟั่น จับให้มั่นแล้วเดินตามยายต่อไป ด้วยความหวังและพลังใจ สู่จุดหมาย ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย
สาธุ